ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะแปลกใจที่เห็นผมกลับมา หลังจากการหายไปสักพัก ผมอยากบอกว่า แม้แต่คนที่พยายามนำทางผู้อื่น ก็ยังต้องการการหยุดพักและการบำบัดภายในของตัวเองเช่นกัน การหยุดพักของผมก็คือการตอกย้ำถึงบทเรียนที่เราจะคุยกันวันนี้ คุณรู้ไหม การเดินทางทางจิตวิญญาณของเรา มันมีบอสใหญ่ที่ซ่อนอยู่ เป็นตัวสุดท้ายที่เราต้องเผชิญหน้า มันไม่ใช่ความโลภ ไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือเงาของความรู้สึกไม่คู่ควร และวันนี้เราจะมาเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญและบำบัดมันอย่างอ่อนโยน นิยามและการแยกส่วน The Definition and Dissection ความไม่คู่ควรไม่ใช่ความรู้สึก แต่เป็นโปรแกรม การเปรียบเทียบกับระบบปฏิบัติการ Operating System OS ลองนึกถึงโทรศัพท์มือถือของคุณครับ ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือฮาร์ดแวร์ที่ดีที่สุดในจักรวาล มันแข็งแกร่ง มันถูกออกแบบมาเพื่อความรักและความสุข แต่ตอนเราเกิดมาเราถูกติดตั้ง OS เก่า ซึ่งก็คือความเชื่อแบบมีเงื่อนไข OS เก่าส่งเสียง คุณจะรันโปรแกรมความสุขได้ก็ต่อเมื่อคุณทำตามกฎ 1 2 3 เท่านั้น เราเรียนรู้เรื่องการตื่นรู้ spiritual knowledge ซึ่งเปรียบเหมือนการพยายามติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่ ที่ชื่อว่าความรักไร้เงื่อนไข แต่ถ้า OS ข้างในยังเต็มไปด้วยไวรัสไม่คู่ควร แอปนั้นก็จะรันไม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มันจะค้าง มันจะ crash เป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่แค่ลบแอปเก่า แต่คือการอัปเกรด OS ตัวในของเราใหม่ทั้งหมดครับ อาการที่ละเอียดอ่อน deeper symptoms เพิ่มอาการ การหาข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงแสงสว่าง เช่น เมื่อโอกาสดีๆ เข้ามากลับปฏิเสธ หรือทำลายมันลงด้วยตัวเองอย่างไม่รู้ตัว เพราะความเชื่อลึกๆว่า ฉันไม่สมควรได้รับสิ่งที่ดีขนาดนี้ รากเหง้าที่มองไม่เห็น The Invisible Roots และ The Deep Wound การทำความเข้าใจบาดแผลในวัยเด็ก และผลกระทบของจิตสำนึกรวม การเปรียบเทียบกับอ่างน้ำบาดาล ความไม่คู่ควรไม่ได้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราคนเดียวครับ มันมาจากอ่างน้ำบาดาลของจิตสำนึกรวม ที่เต็มไปด้วยความกลัวและเรื่องราวการขาดแคลน ลองนึกภาพว่าคุณดื่มน้ำจากอ่างนี้ตั้งแต่เกิด ต่อให้คุณเทน้ำใหม่ ความรู้ตื่นรู้เข้าไป แต่รากเหง้าของน้ำก็ยังคงเป็นแบบเดิม งานของเราคือการตระหนักรู้ว่าน้ำนี้มันไม่ใช่ของเราคนเดียว และเลือกที่จะดึงตัวเองออกจากอ่างนั้น การมองเห็นเด็กที่ถูกทิ้ง การอธิบายเชิงจิตวิทยาจิตวิญญาณ ปมรากนี้คือความรู้สึกถูกทิ้ง abandonment ไม่ใช่จากคนอื่น แต่เป็นการที่ตัวเราที่เป็นผู้ใหญ่ ทิ้งเด็กภายในที่กำลังเจ็บปวด เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กคนนั้นส่งเสียงร้องว่า ฉันเจ็บ เราในฐานะผู้ใหญ่มักจะปัดทิ้งด้วยการบอกว่า โอ้ยอย่าคิดมากเลย คุณคือความรักนะ นั่นแหละครับ คือการทิ้งเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความไม่คู่ควรจึงกลายเป็นเสียงสะท้อนของเด็กที่ถูกทิ้ง ที่พยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณ ผู้เป็นบ้านที่แท้จริงของเขา กระบวนการบำบัด 4 ขั้นตอน เน้นการนำทางปฏิบัติแบบ slow pacing และเพิ่มรายละเอียดการสื่อสารกับร่างกาย ขั้นที่ 1 การหยุดและยอมรับ The Sacred Pause and Acknowledgement เพิ่มรายละเอียด อธิบายว่า ความต้านทาน resistance คือศัตรูตัวฉกาจ เมื่อความรู้สึกไม่คู่ควรมา อย่าสู้ อย่าพยายามเปลี่ยนช่อง แต่ให้กล่าวต้อนรับมันด้วยความเคารพ การตั้งชื่อ naming พูดในใจว่า สวัสดีนะ ความรู้สึกไม่คู่ควร ฉันเห็นเธอแล้ว การเรียกชื่อจะทำให้มันสูญเสียพลังงานลงทันที เพราะสิ่งที่ถูกนำมาสู่แสงสว่าง จะไม่สามารถซ่อนอยู่ในเงามืดได้อีกต่อไป ขั้นที่ 2 การสนทนาเชิงลึกกับร่างกาย Deep Somatic Dialogue เพิ่มรายละเอียด แนะนำให้ใช้การหายใจเป็นสะพานเชื่อม นำปฏิบัติยาวขึ้น หายใจเข้าไปในบริเวณที่มันอยู่ ตรงท้อง ตรงคอ หรือตรงหัวใจ จงถามคำถามสำคัญนี้อย่างจริงใจ เธอต้องการอะไรจากฉันในตอนนี้ และเงียบพอที่จะฟังคำตอบ บ่อยครั้งที่คำตอบคือ ฉันแค่อยากถูกรักในแบบที่ฉันเป็น และการตอบรับด้วยความรัก คือการบำบัดที่ล้ำลึกที่สุด ขั้นที่ 3 การยกเลิกสัญญาเก่า The Cancellation of Old Contracts การเปรียบเทียบกับการยกเลิกพันธสัญญา ความไม่คู่ควรคือ พันธสัญญาที่เราทำไว้กับตัวเองในอดีต เช่น ฉันต้องเก่งถึงจะมีค่า ตอนนี้ให้เราเขียนสัญญาฉบับใหม่ครับ แนะนำให้ผู้ฟังทำตามในใจ ให้คุณพูดกับตัวเองดัง ๆ หรือในใจว่า ในนามของตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันขอยกเลิกพันธสัญญาที่ว่า ฉันต้องใส่เงื่อนไขเดิม ถึงจะคู่ควร ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันประกาศว่าฉันคู่ควร เพราะฉันมีชีวิต และนั่นคือความจริงสูงสุด ขั้นที่ 4 การให้พื้นที่สำหรับความคู่ควร holding space for worthiness เพิ่มรายละเอียด อธิบายถึงการทำซ้ำ repetition จนกว่าความเชื่อใหม่จะฝังราก ความคู่ควรคือสภาวะปกติของคุณ จงใช้ชีวิตในทุกวันด้วยการถือพื้นที่นี้ไว้ เมื่อคุณทานข้าว ให้รู้สึกว่าคุณคู่ควรกับอาหารที่ดี เมื่อคุณทำงาน ให้รู้สึกว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จ มันคือการฝึกเป็นความคู่ควร จนกว่าการแสดงว่าไม่คู่ควรจะจางหายไปเอง ผลลัพธ์ของการบำบัด The Fruit of True Healing อธิบายให้เห็นภาพว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไรในมุมมองทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่การตื่นรู้แบบปาฏิหาริย์แต่คือความมั่นคง พลังงานแห่งการดึงดูด attraction คุณจะเลิกวิ่งหาสิ่งดีๆ แต่คุณจะเป็นสนามพลังที่ดึงดูดโอกาสและความรักเข้ามาหาคุณเอง เพราะพลังงานภายในของคุณมันประกาศว่าฉันคู่ควรที่จะได้รับ ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป คุณจะกล้าตั้งขอบเขต boundaries ที่ชัดเจน เพราะคุณเคารพคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง คุณจะเลิกเป็นผู้ให้ที่เหนื่อยล้า และเปลี่ยนเป็นผู้ให้ที่เติมเต็ม ความสงบที่แท้จริง True Peace ความสงบจะไม่ใช่แค่สภาวะที่คุณเข้าถึงได้จากการทำสมาธิ แต่มันจะกลายเป็นภูมิหลัง background ของทุกประสบการณ์ในชีวิตคุณ เพราะไม่มีเสียงกระซิบของความกลัวอีกต่อไป การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้พาคุณไปที่อื่น มันพาคุณกลับบ้าน กลับไปสู่ความจริงแรกเริ่ม ที่ว่าคุณคือความรัก และคุณคู่ควรกับมันอย่างไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ขอให้คุณมีความกล้าที่จะกลับบ้านนะครับ การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้พาคุณไปที่อื่น มันพาคุณกลับบ้าน กลับไปสู่ความจริงแรกเริ่ม ที่ว่าคุณคือความรัก และคุณคู่ควรกับมันอย่างไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ขอให้คุณมีความกล้าที่จะกลับบ้านนะครับ เมื่อเราปลดล็อกปมรากสุดท้ายนี้ได้ ชีวิตก็ไม่ได้หมายความว่าปราศจากปัญหาครับ แต่มันหมายความว่าคุณจะเดินผ่านทุกปัญหาด้วยความมั่นคงภายในที่ว่า คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ นี่คือความจริงที่ผมอยากให้คุณพาติดตัวไปในวันนี้ครับ คุณคู่ควรที่จะมีความสุข คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก คุณคู่ควรที่จะเป็นอิสระ การเดินทางครั้งนี้คือการนำคุณกลับบ้าน กลับไปสู่ความจริงแรกเริ่ม ที่ว่าคุณคือความรัก และคุณคู่ควรกับมันอย่างไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ขอให้คุณมีความกล้าที่จะกลับบ้านนะครับ เมื่อเราปลดล็อกปมรากสุดท้ายนี้ได้ ชีวิตก็ไม่ได้หมายความว่าปราศจากปัญหาครับ แต่มันหมายความว่าคุณจะเดินผ่านทุกปัญหาด้วยความมั่นคงภายในที่ว่า คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ นี่คือความจริงที่ผมอยากให้คุณพาติดตัวไปในวันนี้ครับ คุณคู่ควรที่จะมีความสุข คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก คุณคู่ควรที่จะเป็นอิสระ การเดินทางครั้งนี้คือการนำคุณกลับบ้าน กลับไปสู่ความจริงแรกเริ่ม ที่ว่าคุณคือความรัก และคุณคู่ควรกับมันอย่างไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ขอให้คุณมีความกล้าที่จะกลับบ้านนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องเข้าไปในเงามืดในหัวใจของคุณ ผมขอให้คุณช่วยส่งต่อแสงนี้ออกไปครับ กดไลค์เพื่อเป็นพลังงานบวกให้ช่อง Natural Healing และบอก YouTube ว่าเนื้อหาแบบนี้มีคุณค่า กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก ที่คุณรู้ว่าเขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกไม่คู่ควรอยู่ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ติดตามช่องไว้ครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการนำทาง และแรงบันดาลใจในการเยียวยาตัวตนที่แท้จริงในครั้งต่อไป สำหรับคำถามที่ว่า ความไม่คู่ควรของคุณมักจะปรากฏตัวในรูปแบบไหน ลองแบ่งปันความจริงของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เรามาสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการเยียวยาด้วยกันครับ ขอส่งพลังแห่งความรักและความคู่ควรไปถึงคุณทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ